สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พามา ถ่ายต้น ฝรั่งกิมจูนะครับ หลังจาก ตัดทำสาวไปนะครับต้นเนี้ย บังเอิญว่า กิ่งเขาออกมาเนี่ยครับผมว่ามันเล็กไปนะ ก่อนตัดต้นเนี่ยเหลืองก็คือ รากเขามีปัญหานะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผม จะมาถ่าย วิธี ทำรากใหม่นะครับสร้างรากใหม่ ก็ ผมตัวผมเองยังไม่เคยทำนะครับวิธีนี้แต่คิดว่ามันจะได้ผลเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะสร้างรากบริเวณเนี่ยครับ ให้เป็นรากใหม่เลยไอ้ที่อยู่ใต้พื้นดินเราจะไม่ขุดไม่ยุ่งอะไรกับมันนะครับเราจะ สร้างแล้วถมดินสร้างขึ้นมาใหม่เลยครับ ช่วยต้นเนาะต้นนี้ก็อายุประมาณสัก 3-4 ปีนะ เขาเป็นมานานครับเดี๋ยวงามเดี๋ยวไม่งามเนาะรากมีปัญหา ก็เดี๋ยว รอดูวิธีทำได้เลยครับเพื่อนๆ ก็ จะใช้หลักการ เหมือนอย่างเราตอนกิ่งนะเพื่อนๆเนี่ยครับ แล้วก็กรีด เข้าไปเฉยๆครับไม่ได้ลอกนะครับเพื่อนๆให้เขา เกิดแผลนะ รอบๆต้นครับ ก็กรีดเข้าไป ในเนื้อเขาเลยเนาะ แล้วก็ นี่ใช้ฮอร์โมนนะเพื่อนๆเป็น สารเร่งรากนะครับสารเร่งรากตัวที่ผมใช้ ตอน ต้นไม้แหละ ทาเลยครับ ทาตรงแผลที่กรีดนะ จริงๆถ้ากรีดเรากรีดช่วยเฉยๆนะครับถ้าถมดินไปเลยเนี่ย เขาก็เกิดรากอยู่ดีนะครับเพื่อนๆแต่นี้เราจะเร่ง ครับ นะครับทาตรงแผล ปกติถ้าตอนกิ่งก็จะทิ้งไว้ให้แห้งนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ก็ เดี๋ยวผมจะ อันนี้เลย กลบดินเลย เอาอันนี้ผมใช้กระถางนะครับกระถางเก่า เหมือนเราตอนกิ่งอะครับเพื่อนๆ ป้องกันไก่มาเขี่ยด้วยครับ เพราะว่าที่สวนไก่เพื่อนบ้านเยอะเนาะ บ้านผม ไม่มีหรอกครับไก่ไม่ได้เลี้ยง แล้วก็อันนี้เป็น หน้าดินนะครับใส่หน้าดินไปเลยเพื่อนๆให้เต็มเลยครับ คิดว่าสัก เดือนสองเดือนก็น่าจะออกรากนะ เดี๋ยว ออกแล้วเดี๋ยวเขาก็รากเขาชนขอบเขาก็ลงดินไปเองอะครับ นี่เป็นการ ทดลองนะแต่คิดว่าน่าจะช่วยได้เยอะครับเพราะว่าปกติถ้าต้นมีปัญหาเราพรวนดินแล้วเราถมโคลนรากใหม่ออกเขาก็ ไปต่อได้นะบางทีจังหวะแบบ หน้าฝนดินก็แฉะเกินอย่างเงี้ย รากเขาก็เสียได้นะ แต่ต้นไม้เขาก็ออกรากได้อยู่แล้วครับ ผมเสียดายเนาะที่จริงปลูกใหม่ก็ได้นะกิ่ง ที่ตอนไว้ก็เยอะแยะ ตอนไว้เยอะ อันนี้ ที่ทำอย่างนี้ก็คือเดี๋ยวจะมาแกะ สัก2 เดือนนะเพื่อนๆเดี๋ยวจะมาแกะให้ดูอีกทีหนึ่ง โอเคแล้วครับ สารเร่งรากชื่อสาร IBA นะครับเพื่อนๆ IBA ใช้ตอนกิ่งได้ครับตอนกิ่งรากออกดีนะออกเป็นรากใหญ่เลย ผมลองใช้พวกกะปิพวกอะไรแล้วมันไม่ตอบโจทย์สำหรับผมเนาะ เราก็เอาอันที่เราคิดว่าดีแหละ ทำหน้าดินใหม่ อันนี้ ใส่ปุ๋ยด้วยครับ เป็น ปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดนะ ล่อหน่อย โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะถากหญ้าบริเวณนี้นะครับเนี่ยรอบๆเนี้ยเดี๋ยวจะถากมากบแล้วก็เดี๋ยวเอาดินกบอีกรอบหนึ่งนะครับ ป้องกันไก่เขี่ยเนาะเหมือนเราสร้างชั้นดินขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งพอถ้าเขาออกรากเดี๋ยวเราแกะดูก็ปล่อยเขาโตนะ วิดีโอนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ